ถ้าคุณชอบเรื่องผี เดี๋ยวแนตตี้จะเล่าให้ฟังค่ะ
หนึ่งใน ที่หลอกหลอน เสียงกระซิบ
สวัสดีค่ะ วันนี้แนตตี้จะมาเล่าเรื่องห้องหมายเลข 309 ให้แฟนๆ ได้ขนลุกกันค่ะ เอม หญิงสาววัย 23 ปี ย้ายเข้ามาอยู่หอพักแห่งใหม่ใกล้มหาวิทยาลัย ห้องที่เธอได้คือ หมายเลข 309 ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของตึก บรรยากาศเงียบสงบเกินปกติ และเพื่อนข้างห้องก็แทบไม่ออกมาให้เห็นเลย คืนแรกที่ย้ายเข้าไป เธอได้ยินเสียงคนเดินวนไปมาบนเพดาน ราวกับมีใครอยู่บนชั้นดาดฟ้า แต่เมื่อเธอขึ้นไปดู ก็พบว่าประตูถูกล็อกสนิท และไม่มีใครอยู่ข้างบนเลย ในคืนถัดมา เอมสังเกตเห็นว่า กระจกในห้องน้ำมักจะขึ้นไอน้ำเป็นรูปร่างคล้ายมือ แม้เธอจะไม่ได้อาบน้ำร้อน หรือเปิดฝักบัวเลย เธอพยายามเช็ดมันออก แต่ไม่นานมันก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง จนคืนหนึ่ง เธอมองเข้าไปในกระจก และเห็นเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ข้างหลังตัวเอง เธอหันกลับไปมองทันที แต่ห้องว่างเปล่า ในวันที่เธอเริ่มหลอนจนแทบนอนไม่หลับ เอมตัดสินใจสำรวจห้องให้ละเอียด ใต้เตียง เธอพบสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่ง เขียนไว้ว่า ถ้าเธออ่านบันทึกนี้ แสดงว่าเธออาศัยอยู่ในห้อง 309 เหมือนฉัน เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งผูกคอตายบนเพดานห้องนี้ และไม่มีใครเคยกล้าอยู่ต่อได้นานอ เธอได้เปิดหน้าถัดไป กระดาษเปรอะเปื้อนด้วยเลือด และบันทึกก็จบลงแค่นั้น คืนต่อมา เวลา ตี 3เป๊ะ เอมได้ยินเสียงเคาะประตู3 ครั้ง เธอลุกมาเปิดประตูแต่กลับไม่เจอใคร ในขณะที่กำลังจะปิดประตู เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากหลังเธอว่า ไม่ต้องเปิด ฉันเข้าไปแล้ว เอมตัดสินใจหนีออกจากหอทันทีตอนเช้า เธอไปที่ออฟฟิศเพื่อยื่นเรื่องย้ายห้อง แต่เจ้าหน้าที่มองหน้าเธออย่างงุนงง ขอโทษค่ะ ห้อง 309 ถูกปิดไปตั้งแต่ 3 ปีก่อน ไม่มีใครเข้าอยู่เลย เอมตัวแข็งทื่อ เธอหันไปมองลิสต์รายชื่อผู้เช่า ไม่มีชื่อเธออยู่ในนั้นเลย ห้อง 3 309 วิญญาณที่ไม่มีชื่อ ผู้เช่าคนใหม่ อิง นักศึกษาฝึกงาน ได้ห้องพักราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อในหอพักแห่งหนึ่ง ห้องหมายเลข 309 เจ้าของหอบอกว่า มีคนมัดจำไว้แล้ว แต่หายไปเฉยๆ เลยเปิดให้เช่าใหม่ เมื่ออิงย้ายเข้าห้อง เธอสังเกตเห็นของใช้บางอย่างยังอยู่ ในวันที่สอง อิงเห็นเงาผู้หญิงในกระจกตอนเช้า แต่เมื่อหันไป ไม่มีใคร ใต้ลิ้นชัก เธอเจอบัตรนักศึกษาของหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อในบัตรคือ เอมส์ สุธิดา เมื่อเธอไปค้นหาชื่อเอมในฐานข้อมูลนักศึกษา ไม่มีชื่อของเธออยู่เลย ทั้งที่บัตรยังใหม่ และมีรูปชัดเจน วันต่อมา อิงค้นเจอเครื่องบันทึกเสียงเก่าในลิ้นชัก เมื่อเปิดฟัง เสียงในเครื่องเป็นเสียงของผู้หญิงที่สั่นเครือ วันนี้ฉันตัดสินใจจะหนีจากห้องนี้ แต่เขาบอกว่าฉันไม่มีทางออกไปได้ เพราะไม่มีใครจำฉันได้แล้ว ถ้าใครได้ยินเสียงนี้ อย่าหันหลังตอนที่ได้ยินเสียงกระซิบ ในขณะที่อิงฟัง เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูเธอทันที เธอจะเป็นคนต่อไป อิงติดต่อกับภารโรงเก่าแก่ของหอพัก ลุงภารโรง เขาเล่าว่าเมื่อ3 ปีก่อนมีเด็กหญิงชื่อเอมมาเช่าห้องนี้ และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ของของเธอยังอยู่ครบ ห้องก็เหมือนไม่มีใครเข้าไปเลย ลุงภารโรงพูดประโยคหนึ่งทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าห้องนั้นไม่เลือกเธอ เธอก็อาจรอด แต่ถ้าห้องมันจำหน้าเธอได้ แล้วละก็ มันจะลบเธอออกจากโลกเหมือนที่มันเคยทำกับคนก่อน อิงเริ่มเห็นเงาผู้หญิงในทุกกระจก ไม่ใช่แค่ในห้อง เธอตัดสินใจอัดเสียงตัวเองไว้เผื่อเกิดอะไรขึ้น ในคืนสุดท้าย เธอเขียนโน้ตไว้ว่า ใครมาเจอของฉัน ฝากตามหาชื่อ เอมส์ สุธิดา ถ้าจำชื่อเธอได้ เธออาจยังไม่หายไปจริงๆ จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นอิงอีกเลย หลายเดือนต่อมา มีนักศึกษาคนใหม่ย้ายเข้าห้อง 309 เขาพบโน้ตแผ่นหนึ่งบนโต๊ะ เขียนไว้ว่า อย่าลืมชื่อของเรา เอมส์ อิง แล้วคุณจะเป็นใครคนต่อไป เสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก ย้อนกลับเมื่อ 30 ปีก่อน ที่ตั้งของหอพักนี้ เคยเป็นโรงเรียนมัธยมวรารัตน์ ห้องเรียนชั้น 3 ห้องสุดท้าย มีชื่อว่า ห้อง 3/9 ตรงกับห้อง 309 ในปัจจุบันอย่างสมบูรณ์แบบ ห้องนั้นมีครูประจำชั้นชื่อ ครูวิไลลักษณ์ เข้มงวด เย็นชา ไม่เคยยิ้ม เธอเชื่อในความเงียบ ความมีวินัย เด็กทุกคนต้องเรียนแบบนั่งตรง มองกระดาน ห้ามคุย คืนนั้น ระหว่างการสอนเสริมในช่วงค่ำ ครูวิไลลักษณ์ล็อกประตู และสั่งนักเรียนทั้ง 15 คน ให้เรียนซ้ำบทภาษาบาลีทั้งหมด โดยห้ามลุกไปไหน อยู่ดีๆ ไฟก็ดับ เด็กบางคนเริ่มร้อง แต่ไม่มีใครกล้าออกจากห้อง เพราะครูยังคงยืนอยู่หน้าชั้น ใครออกก่อน ถือว่าไม่ผ่านชั้น ยืนอยู่หน้ากระดาน แต่ไร้เงาสะท้อน เหมือนเธอเองก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ คุณปัทมาอาศัยอยู่ต่างจังหวัด ลูกสาวคนเดียวของเธอคือ เอม สาวเรียบร้อย ขยันเรียน และมีความฝันอยากเป็นครู วันสุดท้ายที่เธอส่งลูกไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในเมือง เธอกอดเอมแน่น แล้วบอกว่า แม่จะรอ รอวันที่เอมจบ แล้วกลับมาเป็นครูที่นี่นะลูก หลังจากนั้น เอมก็หายไป ความผิดปกติเริ่มขึ้น โทรศัพท์ของแม่ลบเบอร์เอมไปเอง รูปถ่ายในอัลบั้มของเธอ เริ่มค่อยๆ จางหาย สำเนาทะเบียนบ้านแม่ขึ้นว่า บุตร ไม่มีข้อมูล แต่แม่ยังจำเอมได้ฝันทุกคืน ว่ามีเสียงเด็กผู้หญิงเรียกอยู่หลังประตูบ้าน เสียงนั้นพูดเบาๆ ว่า แม่ หนูอยู่ในกระจก คุณปัทมาไปที่สถานีตำรวจ เพื่อแจ้งความลูกหาย แต่ตำรวจบอกว่า เอมส์ สุธิดา ในระบบเลย แม้กระทั่งประวัติข้อมูลคุณ ก็ไม่มีเคยมีบุตรมาก่อนเลย จนตำรวจคนหนึ่งพูดว่า แม่ครับ แม่มีลูกจริงๆหรอครับ เธอร้องไห้และยืนยัน แต่ไม่สามารถหาหลักฐานอะไรเลย ในวันถัดมา คุณปัทมาอยู่บ้านตามลำพัง ในคืนฝนตก จู่ๆ ไฟก็ดับ แล้วเธอก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ในกระจกข้างฝา เด็กคนนั้นยิ้ม พร้อมยกมือขึ้นแนบกับกระจก เธอพูดว่า แม่ อย่าลืมชื่อหนูนะ ถ้ามีใครจำชื่อหนูได้ หนูอาจกลับมาได้ แล้วเงานั้นก็หายไปในความมืด วันรุ่งขึ้น คุณปัทมาเริ่มเขียนชื่อ เอมส์ สุธิดา แล้วสอดกระดาษไว้ใต้หมอน เธอเชื่อว่าการเขียนสิ่งที่ต้องการ ความปรารถนา เป้าหมาย คำอธิษฐาน ลงบนกระดาษและวางไว้ใต้หมอนก่อนนอน ความปรารถนา เอมจะกลับมาก็ได้ แม้จะไม่มีใครรู้จักชื่อนั้นก็ตาม แต่เธอจะจำไว้คนเดียว ตลอดไป สรุป ห้อง 309 ไม่ใช่ห้องธรรมดา แต่มันเลือกเหยื่อ ใครที่เข้าไปอยู่ จะค่อยๆ ถูกลบจากโลกความจริง และสุดท้าย ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า ผีในห้องคือใคร หรือจริงๆ แล้ว ห้องนี้อาจไม่มีผี แต่เป็นตัวมันเองที่มีชีวิต ขอบคุณทุกคนที่กล้าก้าวเข้ามาในห้องนี้ หากคุณรู้สึกว่ามีใครมองคุณผ่านกระจก อย่าตกใจ เพราะบางที เธอแค่อยากให้คุณจำชื่อของเธอได้ แนตตี้ขอบคุณทุกๆคน ถ้าผิดพลาดแนตตี้ขออภัยด้วย